จะไม่ได้ยินเสียงนะครับ
แล้วแล้วพี่รู้สึกว่าในแต่ละวันเนี่ย เวลามาโรงเรียนรู้สึก รู้สึกยังไงบ้างกลัว
ไม่กลัวไม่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 กลัวเพราะว่า
วิตก
ในในในทัศนคติของเรานะเราถือศาสนาอิสลามเนี่ย วันไหนถึงคาดของเรามันก็ ทำอะไรไม่ได้แล้ววันนั้นเราสิ้นชีวิตเรามีแค่นั้นนะครับ เราเจอแค่นั้นก็ก็ก็อยู่ได้ในชีวิตนะครับ เราไม่คิดอะไรมากถ้าว่า กลัวไหมก็กลัวแต่ว่าขณะอยู่ในบ้านมันก็ยังยังโดนแล้วแล้วนึกภาษาอะไรเราบนถนนน่ะ ขณะในบ้านจะเอาก็เอา
แล้วเมื่อเกิดเหตุการณ์เอ่อไม่ทราบว่าคุณครูมีการมีการปลอบขวัญนักเรียนยังไงให้เขารู้สึกเป็นปกติอะคะในความรู้สึกของเด็กอะค่ะ
เด็กตรงนี้มันไม่มีอะไรนะครับเพราะว่าเขาชินมากถ้าเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นก็จะมีการหลบของเขาในตัวเลยเพราะว่าเขาเขาอัตโนมัติของเขาเลยครับ